สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญมีวิดีโออยู่วิดีโอหนึ่ง คือจะให้เพื่อนๆดู จะไม่เปิดเสียงค่ะ เพราะว่าให้ภาพให้วิดีโอบรรยาย เรื่องที่มันเกิดนั้น น้องเขาเป็นคนติดยา เขาเคยเช่าห้องยายเพ็ญอยู่ แล้วค่าห้องเขาก็ไม่จ่าย ต้องเล่นทนายความ แล้วเขาก็จ่ายย้อนหลังแล้วค่ะ แต่ก่อนนั้นเคยมีปัญหา ตอนนั้นเขายังไม่ได้ย้ายออก เขาก็สร้างปัญหาให้เยอะแยะมากเลยค่ะ ต้องทนอยู่กับเขา มันเรื่องหลายอย่าง แล้วข้อหาก็เยอะ แล้วเขาก็มีเรื่องกับคนอื่นข้างนอกด้วย แล้วก็มีเรื่องกับยายเพ็ญด้วย แล้วเขาก็อาละวาด กลางคืนเขาไม่ค่อยจะหลับนอนเท่าไหร่ ก็พอดีช่วงนั้นลูกสาวมาอยู่ด้วย ก็เลยมีโอกาสได้เก็บวิดีโอนั้นเอาไว้ ลูกสาวเป็นคนถ่าย ยายเพ็ญก็จะอธิบายนิดๆหน่อยๆ ไปตามวิดีโอนั้นค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมเลยนะคะ ปัญหาน่ะมันมีเยอะกว่านี้ และมันมีมานานแล้ว มันเยอะมาก คือยายเพ็ญจะไม่เล่าตรงนี้ และจะไม่นำมาเล่า เพราะว่ามันยาวและมันเยอะ ยายเพ็ญจะให้ดูวิดีโอคลิปสั้นๆ ที่เก็บเอาไว้ และตอนนี้เขาได้ย้ายออกไปแล้ว แล้ววันที่ย้ายนั่นก็ปัญหาเหมือนกันค่ะ เขาเอาน้องชายและพ่อเขามาช่วยย้าย แล้ววันสุดท้าย แล้วก็ดึกๆด้วย แล้วก็ทะเลาะกันทั้งตัวเขาทั้งพ่อ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ มันไม่มีคำสุภาพเลย พูดกันก็ไม่ได้พูดกันดีๆ ก็ถ่ายเอาไว้แต่ไม่ได้เก็บเอาไว้จ้ะ ก็ให้ดูวิดีโอที่เหลืออยู่ที่ยายเพ็ญเก็บเอาไว้ แล้วก็เคยเล่าให้ฟัง เคยแจ้งความน้องเขาหลายครั้งค่ะ แต่เขาดื้อ เขาไม่ยอมย้ายออกห้อง ค่าห้องก็ไม่จ่าย แถมยังทำผิดกฎตลอดมาเลยค่ะ หลายครั้งมาก เดี๋ยวชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามสนับสนุนยายเพ็ญด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายวิดีโอแล้ว น้องเขาก็จะยืนเถียงอยู่อย่างนั้นตั้งนาน แล้วประตูห้องยายเพ็ญก็เปิด ยายเพ็ญก็อยู่ในห้อง ก็ตอบกลับไปกลับมา เพราะว่าเขาจะเค้นให้ยายเพ็ญออกมาหาของที่หายของในครัว เขาบอกว่ายายเพ็ญเอาไป เขาจะให้ยายเพ็ญออกมาหยิบให้เขา แต่ยายเพ็ญไม่ได้เอาไปไหน ของมันวางอยู่ข้างนอก เขาหาไม่เจอ ยายเพ็ญไม่ออกมา เขาก็ถีบประตู ถีบประตู แล้วเขาก็เข้าไปในห้อง เข้าไปในห้องแล้วก็พูดแต่คำไม่สุภาพ เขาคือไม่อยากให้ได้ยินเสียงนะคะ แล้วเขาก็ออกมาอีก มาก็มาถีบประตูอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ แล้วเขาก็เดินเข้าห้องเขาอีก เขาเข้าห้องน้ำ เขาก็เข้าๆ ออกๆ อยู่อย่างนี้แหละค่ะ ตลอดเลย แล้วแม่ก็กลัวว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีในห้องน้ำ เพราะเขาอะชอบเทของ ของที่อยู่ในห้องน้ำ เป็นเครื่องสำอาง เครื่องสบู่ อะไรก็แล้วแต่ เขาจะพังหมดเลยค่ะ ในห้องน้ำ คือยายเพ็ญกับลูกนี่ไม่ได้นอนเลย ต้องคอยจับกล้องเพื่อจะเอาไปแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ เขาเข้าห้องน้ำทีไร ลูกก็ไปเช็คดูว่ามีอะไรหายมั่ง มีอะไรพังมั่ง ก็เข้าไปดูทุกที่เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเข้าห้องน้ำทั้งคืน แล้วเขาก็มายืนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ มาด่ามาว่า คือเขาจะไม่ยอมเลย แล้ววันนั้นน่ะเขาก็เมา คือเขาก็ไม่ได้ดื่มอะไรนะ แต่เขาอาจจะใช้ยาอะไรก็ได้ ที่ยายเพ็ญไม่รู้จัก แล้วก็พูดเสียงดัง พูดคำไม่ดีไม่สุภาพเลย เขาก็ตะโกน ตะโกน ตะโกนใส่ วันนั้นน่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอน โทรไปหาตำรวจ ตำรวจก็พูดกับเขา โทรไปหาสองครั้งนะจ๊ะ แต่เขาก็เถียงตำรวจ ตำรวจขู่ ขู่ในโทรศัพท์ เพราะว่าเขาพูดไม่สุภาพใส่ตำรวจ เขาก็เลยต้องพูดอ่อนน้อมกับตำรวจ เพราะว่าตำรวจก็ยั่วเหมือนกันแหละค่ะ วันนั้นในโทรศัพท์ นี่เขาก็เอากระดาษปาใส่ยายเพ็ญแล้วเขาก็ไปล้าง แล้วปากเขาก็บ่นไปด้วย เสียงเขาดัง เขาก็ว่า เขาก็ตะโกน ปากนี่ก็จะพูดอยู่ตลอดเวลา อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ คือเสียงเขาจะดัง เขาตะโกนใส่ ตะโกนใส่ ยายเพ็ญก็เลยไม่อยากจะออกเสียง ใช้บรรยาย ให้ภาพบรรยายเองว่าเขาเป็นอย่างนี้ นอนไม่หลับหรอกค่ะ กลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับ กลอนก็ไม่มี เขาก็เดินมาใกล้ๆ มาแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ เป็นคำที่ไม่สุภาพมาก แล้วเขาก็เข้ามาใกล้ๆ พูดกับลูกสาวที่ถือโทรศัพท์อยู่ เขาก็พูดใส่โทรศัพท์ เป็นคำที่ไม่สุภาพอย่างที่เห็น เพราะเขายั่วมาก เนี่ย ถ้าปล่อยเสียงแล้วเสียงมันจะเต็มมาก แต่ไม่ได้ปล่อยเสียงค่ะ ให้ดูภาพที่ไม่มีเสียงเท่านั้นเอง ให้ดูท่าทางเขาเท่านั้นเองค่ะ เขาเข้ามาใกล้มากเลย ลูกสาวยกมือขึ้นไม่ให้เข้ามาใกล้ แต่เขาก็เข้ามาถึงตัวจนได้ พอมาถึงตัวแล้วเขาก็ข่วนไปที่หน้าลูกสาว ทีนี้ก็ไปตบที่มือลูกสาว ตอนนี้ก็กำลังตะลุมบอนกันอยู่ค่ะ แล้วลูกสาวก็ทำโทรศัพท์หลุดมือ แล้วภาพก็มืด เรื่องไม่จบแค่นี้ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอีกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ